กราบสวัสดีมนุษย์โลกทั้งหลายครับ หายไปเป็นเดือนๆ <coughs> ผมบอกเลยว่าถ้าผมทำอะไรแล้วไม่สุขผมจะไม่ทำใครที่เป็นหมอดูไพ่ยิปซีนะครับ ใครที่ สนใจนะครับอันนี้คือถุงใส่ไพ่ของ อาจารย์ขุนทองนะครับ มีเดอะซันยิปซีคิงเนี่ยนะครับ ทองสุนีนะครับ ก็ อยากได้ก็บอกนะครับ สั่งซื้อได้ซื้อที่อาจารย์ขุนทองนะครับสำหรับผมขโมยมาครับผม <laughs> ภูมิใจครับ ขโมยมา2 อันเลยโอ้ยภูมิใจจริงๆอ่ะครับมาดูเรื่องของเรานะครับ ก็ต้องมีการเพิ่มเนื้อหาอะไรบางอย่างขึ้นบ้างแล้วนะครับ คงจะปกติอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่า พวกเหนือมนุษย์มันเยอะมากเลยครับผมก็คงต้องเหนือมนุษย์กับเขาบ้างเลยครับ อ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างไม่เจอกันเลยไม่มีใครทักทายมาเลยด้วยมันหายก็ปล่อยมันหายด้วย แต่ผมเชื่อว่า คนที่ดูช่องผมอยู่นะครับ ก็คงรอผมอยู่ มันออกจะอาร์ติสไปหน่อย แต่ก็ นิสัยดีนะครับ อ่ะวันนี้เรามาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ของคนที่เกิดวันจันทร์ประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เริ่มตัดไพ่ก่อนครับ ปึ้ง หมกไว้ แล้วก็กลิ้ง เป็นไงครับ จ้าบครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10กลับมาเถอะกลับมาหน่อยเน่ ผมยังอยู่นะครับที่เห็นผมไลฟ์สดอะไรบ้างนะครับนั่นคือทดลองดูนะครับ แต่อันนี้เอาจริง ไม้เท้าหมายถึงการกระตือรือร้น นะครับถ้าท่านอยากได้ห้าไม้เท้าแปลว่าถูกลุมตี ลุมตีแล้ว <coughs> ลุมตีแล้วไปย่างกินอ่ะ <laughs> อยู่ในช่วง โดน กดหมู่ข่มเหงอยู่ก็ได้นะไอ้พวกห้าไม้เท้าเนี่ย ทำดีกันหน้าตาชาวบ้านเขาหมั่นไส้เอาก็ได้นะใช่นะ สีดาบนิ่งๆทำตัวขนาดกับพื้นวินดาบ จิตใจที่แข็งแกร่ง มาเถอะกูแข่งทั่วแผ่น อ่ะ The Magician มาแล้วครับ The Hermit ไพ่ฤาษี หนึ่งดาบตัวประสักใหญ่นะหนึ่งดาบ ตึกสวย The World 9เหรียญ แล้วก็ Queen ดาบไอ้ King ดาบนะครับไพ่ใหญ่ก็3ใบ4ใบ Magician Hermit The World แล้วก็ The Tower มีไพ่ใหญ่ดีขนาดนี้ครับคือ ประเมินได้เลยสถานการณ์มันเป็นด้านดีของเรานะครับแต่เราเนี่ย ไพ่ฤาษีเนี่ย เก็บตัวเหมือนกันนะแต่สีดาบนี่เขาเรียกว่า จะไปทำอะไรที่มันเสี่ยง ที่มันไม่เคยทำแล้วอยู่ๆไปทำกลายเป็นซวยนั่นแหละครับ ชีวิตประจำวันของเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะแต่บางทีมันเก็บตัวมากไงจมอยู่กับความคิดตัวเองมากเนี่ยไพ่ฤาษีเนี่ย ถ้าจะเป็นด้านดีมันหมายถึงว่าการเก็บตัวเพื่อเรียนรู้นะครับเพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่างหรือหลายๆอย่างเพื่อจะเอาไปนำไปใช้ไปประกอบอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไพ่ฤาษีเป็นช่วงจังหวะที่คุณจิตคุณนิ่งมากจิตคุณจะนิ่งเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นจะเรียนรู้อะไรมันได้เข้าหาเราไวนะครับ ส่วนไพ่ The World เนี่ยมันเป็นความสมดุลจริงๆแล้วคือทุกอย่างเนี่ยตอนนี้มันสมดุลมันเหมือนจะลงตัวแต่ยังไม่ลงตัว ถ้าทีเดียวว่ามี ตึกสวยหรือ The Tower เนี่ย มันคือต้นเหตุของการเกิดปัญหาเกิดเรื่องเกิดราวนะครับทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยโดยเฉพาะห้าไม้เท้าเห็นไหมครับ มันอาจจะเป็นเพราะเราอย่างที่ผมบอกครับ คือ ความคิดเรามันไม่นิ่ง Magician คุณดูนะบนหัวเขาอะเครื่องหมายไม่รู้จบอะ Magician เป็นไพ่หมอดูนะ ถ้าแปลให้เข้าใจง่ายมันเหมือนกับ คนมีความสามารถเฉพาะด้านอะ หลายเรื่องมากหลายอย่างมาก เพียงแต่ว่า ไม่มีความอดทนที่จะไปทำอะไรให้สำเร็จเพราะ Magician เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่สำเร็จเพราะอะไรเพราะว่า หัวมันไม่หยุดคิดไงครับหัวมันไม่หยุดคิดมันก็จะคิดไปเรื่อยเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย จังหวะเนี้ยคุณมีอะไรดีอ่ะ คุณไม่ต้องออมมือครับคุณปล่อยเลยครับของคุณที่มีอ่ะคุณปล่อยไปเลยครับปล่อยของเขาเรียกว่าถึงเวลาปล่อยของ ปล่อยให้เต็มแม็กซ์ไปเลยครับThe World มีความสมดุลแล้วนะครับนี่คือภาพรวมคือบอกได้เลยว่า ตอนนี้คุณตึงเครียดมากเกินไปตึงเครียดมากนะครับลดระดับลงมาหน่อยลดมาหน่อยนะครับ จะทำให้สุขภาพร่างกายย่ำแย่นะ โดยทั่วไปถือว่าดีมาดูเรื่องการงานการงาน5ไม้เท้าใบเดียวการงานก็ถือว่ายังพออยู่ได้มีไพ่ใหญ่นะไพ่ใหญ่มันส่งเสริมเรื่องการงานอยู่แล้วการเงินมีตั้ง9เหรียญ นะครับมีตั้ง9เหรียญ โดยเฉพาะสุภาพสตรีหญิงสูงศักดิ์สวยสมสง่าไม้สาวพราวเสน่ห์นี่คือ9เหรียญเลย9เหรียญนี่มีนารีอุปถัมภ์นะถ้าเป็นผู้ชายนะ โดยเฉพาะ มีแมจิเชียนด้วยนะ นะครับการงานการเงินไม่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ การเงินน่ะดีการงานก็ไม่ได้แย่อะไรนะมีตั้ง5ไม้เท้าอ่ะเป็นแย่อะไรอ่ะ เดี๋ยวมองว่าเป็นเรื่องแย่ มันเป็นปัญหาของสมองมันมันไม่ชอบเรามันเป็นปัญหาของมันไม่ใช่ปัญหาเรา <laughs> เราไม่สามารถไปปรับเปลี่ยนแก้สมองมันได้เพราะฉะนั้นปัญหามันเป็นของมึงมันเป็นปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกูประมาณนั้นนะครับ ความรักมาดูเรื่องความรักกันบ้างนะครับไพ่ถ้วยคือไพ่ความรักไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นไม่ใช่ว่าแปลว่าความรักไม่ดีความสัมพันธ์ในด้าน คู่รักหรือว่าแฟนน่ะนะฮะงอนแง่นนะครับดูนะงอนแง่นเนี่ย มันดูมันมีทั้งควีนดาบ นะครับควีนดาบแล้วก็คิงดาบเนี่ย จะว่าไป มันความรักเป็นเรื่องตึงเครียดเลยแหละตอนเนี้ย นะครับไม่มีนอกอกนอกใจหรอกแต่ว่าเจ้ากฎเจ้าระเบียบเกินไปนะครับมีไพ่ The World ขึ้นพร้อมกับไพ่ Magician น่ะ ความรักอ่ะถือว่าลงตัวแล้วนะดีนะถ้าไม่ดีอ่ะมันแปลว่าเราอาจจะไม่รู้จักพอ อ้าวไม่ได้ด่าไม่ได้ว่านะ คือเราต้องการอะไรเราก็พูดดิครับ เราไม่ชอบเรื่องอะไรเราก็บอกเขาเลยครับ เรารู้สึกว่าทำอย่างเงี้ยแล้วดีหรือไม่ดีเนี่ยเราต้องพูดครับไม่พูดเขาจะรู้ไหมอ่ะไม่บอกเขาก็ไม่รู้ ถ้าคุณไม่ถามคุณก็ไม่รู้ถ้าคุณไม่บอกเขาก็ไม่รู้ ว่าเขาทำอะไรผิดหรือเธอทำอะไรผิดฉันถึงต้องมึนใส่กันเนี่ยมันมีไพ่มึนใส่กันแต่การกินกันอยู่หรือว่าสมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์นะครับถ้ามันมีไพ่ The World เนี่ยความรักถือว่าดี เครียดกันบ้างงอนกันบ้างนะครับระวังนะครับไอ้ที่เงียบๆเก็บไว้มันจะระเบิดกลายเป็นความรุนแรงความรักที่ปะทะพร้อมปะทะกันเพราะฉะนั้นระวังเรื่องการพูดการจาเรื่องอารมณ์ด้วยนะครับ อ่ะจบจากความรักก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพก็โรคซึมเศร้า นะครับ โรคกระดูกโรคหลังนะครับ โรคอุบัติเหตุ ทางการโดยสารการเดินทางรวมถึงอุบัติเหตุที่เกิดจากการทำงาน และท่านที่ทำงานอยู่บนที่สูงเนี่ยระวังด้วยนะครับอุบัติเหตุ จากพลัดตกจากที่สูง ไพ่สรุป มันเป็นคิงดาบแปลว่าให้จริงจัง ตรงไปตรงมาอะไรแบบนี้ พูดน้อย แต่พูดแล้วที วงแตก โดยภาพรวมสรุปให้ว่าการเงินการงานยังอยู่ในเกณฑ์ดีความรักไม่ค่อยโดดเด่น สุขภาพ ก็เกิดจาก ความคิดเกิดจากที่เรานะครับหนึ่งดาบเนี่ย ผมบอกมันยากเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งดาบอะ ความหมายของผมมันแปลว่าการสู้กับตัวเอง เอาชนะใจตัวเองเอาชนะตัวเองแม่งเป็นเรื่องยากนะ แต่ถ้าชนะได้มันก็โหโคตรสุดยอดคนเลยนะ แต่มันมีหลายเรื่องให้ชนะไงเพราะฉะนั้น <laughs> ในเรื่องหนึ่งชนะก็ได้ เจอปัญหาอยู่อ่ะ อย่านิ่งอย่างเงียบนะครับคุณต้องพูดคุณต้องสื่อสารมีของอะไรดีปล่อยออกมาไม่ต้องเลยไม่ต้องไปอุบอิบอะไรเงี้ยไม่ต้องออมมือใส่ครับเพราะ คุณค่าของตัวคนแต่ละคนมันก็อยู่ที่ผลงานของแต่ละคนเป็นหรือสิ่งที่ตัวเองเป็นสมรรถภาพไม่ใช่ใช่สมรรถภาพดิ ไอ้อะไรวะศักยภาพโอ้สมรรถภาพทางเพศเป็นนู่น <laughs> ศักยภาพมีอะไร ทำอะไรได้ไม่บอกเขาจะรู้ไหมอ่ะไม่แสดงก็ดูเขาไม่รู้เพราะฉะนั้น เรื่องทำงานเรื่องการแสดงศักยภาพไม่ต้องออมมือครับ คุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงานจริงๆครับ มีอะไรสงสัยสอบถามกันไหมครับไม่มีนะครับไม่มีก็ประมาณนี้แหละครับ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีท่านที่เข้ามาชมใหม่และทุกๆท่านที่กลับเข้ามาชมอีกครั้งหนึ่ง ขอสัญญา แต่ไม่แน่นอนนะ <laughs> มันขึ้นอยู่กับหน้าที่ภารกิจนะครับแต่ผมอยากทำทุกวันอยู่แล้วผมจะทำต่อทุกวันครับแล้วก็จะมี อย่างอื่นด้วยนะครับไว้คอยติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านใหม่ที่ชมแล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันดีนะครับผมรู้ว่าท่านรู้สึกดีเพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็น กำลังใจนะครับแล้วก็ทำให้ช่องมันเติบโตเพิ่มการมองเห็นให้เยอะขึ้นนะครับ ก็สวัสดีนะครับสำหรับคุณจันทร์พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ